ประกาศให้ทราบนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคน ก็เป็นวัน หนึ่งที่ยังสุขสบายสำหรับวันนี้นะคะ ยังคงต้องประกาศแจ้งเตือนว่า อาจจะมีการ ต้องทำรายงานไปส่งใครบางคน ส่วนที่เขาได้บอกว่า อุณหภูมิจะลดลงก็จริงนะครับ โดยความเร็วลมจะลดลงไปก่อน หลังจากนั้นเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์ลงไป ลมก็จะแรงขึ้นนะ เชื่อเราได้เลยสิใช่ไหม เอาจริงๆแล้วมันก็ โชคดีอยู่สำหรับคุณแต่เราอาจจะดีไหม นะคะทุกคนนะครับตอนนี้นะทุกคนนะครับก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะมืดเองนะคะทุกคนนะคะตอนนี้ก็นะครับ สภาพอากาศทุกคนนะครับก็ยังคงมีอากาศที่ เป็นแป้งได้ทุกคนนะครับฝนตกได้ถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ทุกคนนะครับพรุ่งนี้ฝนยังตกได้อยู่นะคะทุกคนส่วนวันที่4ไฟฝนจะ ค่อยๆเบาลงนะครับ วันที่4ฝนจะค่อยเบาลง หรือที่บางที่ก็อาจจะหยุดแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะเมื่อคืนนะประมาณ สักตีหนึ่งแล้วกันนะตกประมาณสักตีหนึ่งอะ ตีหนึ่งนะครับ ตอนนี้สังเกตว่ารูปภาพชัดแล้วใช่ไหมก็เป็นข่าวดีที่รูปภาพ คุณภาพรูปเราชัดนะทุกคนนะครับ เพราะบางครั้งง่ายๆนะ เราก็ไม่ได้เอาความละเอียดที่เท่ากันเสมอกันทุกคลิปนะครับ บางคลิปก็อาจจะใช้ความละเอียดสูงถึง480 400 วางอะไรเนี่ย บางครั้งก็ใช้รูปภาพละเอียด480บ้าง หรือบางคลิปก็ใช้ความละเอียดประมาณ240บ้างหรือไม่ก็720เป็นบางคลิปเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้ทั้งหมดเดี๋ยวถ้านะทุกคนเผื่อมันจะเปิดพื้นที่ถ้าเราใช้ อัปเดต ที่จะสุดบรรยายเลยนะครับ ทุกคนนะครับเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะแจ้งใหม่อีกทีหนึ่งเรื่องพายุหมุนเขตร้อนว่า คุณต้องเตรียมตัวหนีรอดยังไงบ้างที่คุณจะรอด นะครับ มันมีวิธีเอาตัวรอดอยู่นะครับ เพราะไงถ้าบ้านไม่แข็งแรงก็มีโอกาสโดนลมพายุโซนร้อน ที่เข้ามา ทำให้บ้านไม่แข็งแรงอาจจะปลิวได้หลังคาอาจจะหายไปได้นะครับ ดังนั้นหลังคาที่ไม่แข็งแรงก็ เอาน็อตมาขันให้แน่นซะ นะครับ ไม่งั้นนี่หลังคาบ้านเราอาจจะปลิวนะคะถ้าหลังคานี้ปลิวนี่ มันก็จะสร้างความเสียหายเลยนะคะเพราะว่า ไฟ เวลาที่ไฟตรงนั้นใช่ไหมข้างนอกมันโดนฝนมันเปิดไม่ได้ถ้าฝนตก เราก็จะโดนไฟช็อต ใช่ไหมถ้าหลังคาผ่าอันนี้หลุดไป ดังนั้นหรือไม่ก็หาของหรืออะไรมาทับหลังคาก็ได้อีกทีหนึ่งแต่ มันทำให้น้ำหนักตกน้ำหนักหลังคามันเพิ่มไปอีก ถ้าวิธีสุดดีที่สุดก็ต้องเอาน็อตมาขันให้แน่นๆแน่นๆให้แน่นที่สุดนะให้แน่นแบบให้แน่นเลยอะนะครับแล้วลอง ให้วันนั้นมันเกิดหรือมันก็เอาสร้างแบบจะลองมาเลยก็ว่าถ้าวันนี้ลมแรงเท่าไหร่ใช่ไหม นะครับสิ่งที่ต้องรับมือคือ ต้องดูสภาพอากาศบ่อยๆหนึ่งข้อที่หนึ่งนะใช้สภาพอากาศบ่อยๆสอง ลงไปอยู่ที่ที่ปลอดภัย สาม ขับรถหนีจากพายุ ซึ่งขนาดของพายุมันใหญ่มากๆนะครับนั้นคุณจะต้องเผื่อออกไปสักประมาณอย่างน้อยวันหนึ่ง เพราะไงนะถ้าเราขับต่อเนี่ยในห้องไงนะ ถ้าเราขับด้วยความเร็วประมาณ60ขึ้นไป ถ้าหากจะไปภาคใต้คุณก็ต้องลงไปถึง3ชายแดนภาคใต้เลยถึงจะรอด ถ้าคุณไปภาคเหนือจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดภาคกลาง คุณก็ใช้ถนน ที่เรียกว่าถนนสายเอเชียก็ได้ มันก็สำเร็จมันก็เร็วอยู่นะครับ ที่จะไปนะครับ ใช้ถนนสายเอเชียถนนทางหลวงหมายเลข32อ่ะ นะครับ ยาวไปเลยนะครับ จนถนนพหลโยธินนะครับ ถ้าจะไปภาคเหนือก็ไปได้ทุกคนนะครับแต่เราจะไปถ้าเราย้ายเราคงจะย้ายไปภาคเหนือก่อน นะครับ เพราะคุณจะต้องเอาเก็บของนะครับของทรัพยากรอะไรที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องเอาไปก็ต้องเอาไป เช่นมือถือที่ชาร์จแบต ใช่ไหมลำโพงบลูทูธสำคัญไหมก็ ใครคิดว่าสำคัญตัวก็เอาไปด้วยก็แล้วกันก็ได้ก็ข่าวก็ดีนะครับ หรือจะเอา พวกนั้นก็ได้นะครับบลูทูธอย่างเงี้ย แต่อย่าให้มันเปียกฝนคุณต้องเอาวางไว้ข้างใน รถเลย มันจะทำให้เกิดการสะดวกสบายขึ้นนะครับ ดังนั้นมันก็จะสะดวกสบาย นะครับ หรือมันก็คุณต้องไป ที่ไหนอื่นไหนก็จำเป็นต้องไป ถ้าจะไปต่างนะครับและคุณต้องไปและคุณต้องรีบถ้าคุณจะไปเวลาเที่ยงใช่ไหม คุณจะต้องใช้เวลา12ชั่วโมงในการเดินทางถ้าคุณขับรถด้วยความเร็วประมาณเฉลี่ย60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยไม่ติดไฟแดงเลย ถ้าจะหนีจากไฟแดงก็คือต้อง นะครับต้องไปทางไหนคุณจะหนีถึงจะสามารถรอดจากไฟแดงได้ ถ้าจะไปภาคเหนือตอนนี้คือถ้าเริ่มอันนี้เอาตั้งแต่จังหวัดเราเลย จุดตำแหน่งของคุณนะครับ ถ้าอยากจะหนีรอดจากไฟแดง ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เปลี่ยนเส้นทางมาเลยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องไปเจอไฟแดงสักครั้งแล้วแหละไม่ใช่ว่าไม่เจอไฟแดงเลยนะครับ รถติดอาจจะติดแต่เพราะรถที่ติดอาจจะติดเพราะไฟแดงอาจจะมีโอกาสเป็นกัน นะครับ คุณจะต้องใช้เวลา12ชั่วโมงถ้าคุณ เจอจะไฟเขียวตลอดแปลว่าไฟเขียวคือรถผ่านได้ถ้าเจอไฟนั้นตลอดก็คือคุณขับได้สบายๆแบบชิวๆด้วย นะครับ60กิโลต่อชั่วโมงต่อระยะทางประมาณ 900 กิโลเมตรถ้าจะไปต่างจังหวัดไปถ้าจะไปจังหวัด ภาคเหนือเนาะต้องใช้ระยะทาง900กิโลเมตร คุณก็ต้องใช้ถ้าคุณไปความเร็วเขาเรียก60ก็จะใช้เวลาประมาณ15ชั่วโมง ถ้าคุณขับประมาณ120คุณก็จะเท่ากับ 7.5 ชั่วโมง ก็จะคุณก็ต้องถึงทุ่มครึ่งเองนะครับ เพราะไงพายุก็นะครับมีผลต่อประเทศไทยนะคะจะมีผลต่อสภาพอากาศของไทยเรานะครับ ซึ่งทุกคนนะครับวันที่10ถึง14นะครับฝนจะค่อยลดลงนะครับจะค่อยลดลงจะค่อยลดลงแต่วันที่15นะครับ วันที่15นะครับฝนจะตกหนักนานนะครับเนื่องจากว่าพายุหมุนเขตร้อนได้เคลื่อนที่ผ่านบ้านเรา ภาคเหนือ ใครที่อยู่ภาคเหนือจะรอด ส่วนใครที่อยู่ภาคกลางภาคสามชายแดนภาคใต้ก็อาจจะรอดนะครับส่วนภาคที่เหลือ นอกจากนี้คือโดนหมด ภาคกลางโดนทั้งหมดเลย กรุงเทพและปริมณฑลก็โดนหมดเหมือนกัน แต่พายุมันเคลื่อนที่ผ่านกรุงเทพและปริมณฑลด้วยเช่นมันผ่านมันลงมาทางจังหวัดปทุมใช่ไหมแล้วก็ลงมากรุงเทพนะครับ ถ้าใครขับรถเข้าไป ในตาของพายุแต่เมื่อพายุโซนร้อนตาของพายุจะยังไม่ออกมาชัดเจน ถ้าคุณเผลอขับถ้าคุณต้องระวังตัวนะคะ เพราะคุณสังเกตมองไม่เห็นเลยไม่งั้นถ้าหากคุณขับไปเนี่ย รถคุณอาจจะสั่นๆก็ได้นะครับเพราะว่าคุณขับพาของตาของพายุ นะครับ ตาของพายุใหญ่ไหมนะครับก็นะครับ ประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ มันก็จะส่งผลนะครับทำให้ประเทศไทยนะครับ กรุงเทพปริมณฑลหรือไม่ก็ต่างจังหวัดที่ นอกจากก็คือทั้งหมด ภาคเหนือกับสามจังหวัดภาคใต้จะไม่รอดจะรอดจะรอดจะรอดนะครับ ส่วนจังหวัดที่เหลือคือโดนฝนหมดแล้วจะตกหนักด้วยนะครับ ตั้งแต่ 90 ถึง 120 มิลลิเมตรเลย ใครอยู่อุบลจะเจอฝนน้อยที่สุดก็คือ 90 มิลลิเมตร แต่ถ้าใครอยู่แบบทางกาญจนบุรีก็จะโดนหนักหน่อยนะครับ ซึ่งพายุมันเคลื่อนที่มาทางตะวันออกไปทางตะวันตก แล้ววันที่ 17 พายุนะกรุงเทพประเทศไทยจะเริ่มมีฝนสงบ ฝนก็จะสงบลงนะครับ ฝนจะค่อยๆสงบลงไปแล้วก็กลายนะครับ แล้วก็ อากาศก็จะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่เกิดนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องน้ำที่จะท่วมด้วยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกประมาณ 113 มิลลิเมตรนี่ถือว่าให้ผลกระทบอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว นะครับ ร้ายแรงมากค่ะทุกคน พายุหมุนเขตร้อนลูกนี้ มันส่งผลกระทบต่อคุณมาก แต่พายุมันลงฝั่งวันที่ 20 มันก็กลายเป็นไต้ฝุ่นแล้ว นะครับ ถ้าทุกคนเป็นบ้านนะคะ ฝากมาหนึ่งแล้วก็จะใครให้เป็นกำลังใจกับ Ender นะครับ กดติดตามกดดิ่งภาคใหม่ของเราเลย ขอบคุณครับ
บอกได้เลยว่า พายุลูกนี้มาไม่ธรรมดา ถล่มเกือบทั้งหมดของไทย หลายจังหวัดจะต้องรับมือ ควรจะต้องแห่ไปภาคเหนือแน่ๆหากจะต้องการความปลอดภัย ขอบคุณครับ